มาดูลิงกันนะคะทุกคน ดูลิงนะ ดูลิง ดูลิงกันนะคะทุกคน เนี่ยลิงตัวเนี้ย ลิงชานม ดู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  ดู โอ้ย แต่ละวัน แต่ละวัน เนี่ยวุ่นวาย วุ่นวายมากเลย ดูดูดู ดูดู เมื่อกี้เขาเห็นจิ้งเหลนนะคะ จิ้งเหลนอยู่ข้างนอก ชานมจิ้งเหลนไปไกลแล้ว ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว พยายามจะไปจับนะคะ พยายามจะไปจับจิ้งเหลน จิ้งเหลนไม่อยู่แล้ว ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไม่ได้ ไม่ได้ ต่างคนต่างอยู่นะ ชานมจะไปจับเขาไม่ได้หรอก ดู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  ดู ความพยายาม เดี๋ยวก็ติดอีก เดี๋ยวลงมาไม่ได้อีกนะ ชานม เดี๋ยวลงมาไม่ได้อีกนะ ดูดูดู ดู ซุกซน แมว แมวบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างคะ ดูดูดู โอ้ยเนาะ แมวบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้าง ดูดู ดู โอ้ยซนจริงๆเลย ชานม ทำไมหนูซนขนาดนี้อะฮะ ทำไมซนขนาดนี้ อ้าว อ้าว ไปทางไหนอีกนะ เมื่อก่อนก็ปีนราว ผ้าม่านแล้วก็ลงไม่ได้ใช่ไหม ต้องเอาตะกร้าไปรับเอา นะคะ คลิป คราวที่แล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ ปีนราวผ้าม่านแล้วลงไม่ได้ ต้องเอาตะกร้าไปรับเอา ให้ลงมาในตะกร้าใช่ไหมชานม ความซน เดี๋ยวยังไม่ละความพยายาม ยังไม่ละความพยายาม ไม่ได้ ชานมจะไปจับเขาไม่ได้นะ รู้ไหม เขาก็รักชีวิตของเขานะ จะไปตามจับเขาไม่ได้ รู้ไหม เดี๋ยวเอาไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว <laughs> ซน ซนมากเลย ดูดู ดูดูจะให้ดูความซน โอ้ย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  โอ้ยเดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตกนะ ไม่ได้ไม่ได้ชานมลงมาเลยออกมาเลย ไม่ยอม ไปโน่นละ ซนจริงๆเลยอ่ะมามาไปไปละมานี่ละ มานี่ละนี่เอาขนมให้ก็ไม่กิน จะไปจับจิ้งเหลน กินขนมน่ะเออกินขนม เออ เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยเลยใช่ไหม เป็นไงล่ะ ปีนไปทั่วเลย ค่ะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปละไปละ